สวัสดีค่ะ มาตรงเวลาเป๊ะเลย <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เข้ามากันหรือยัง ปิดอะไรนี่ ปิดหัวออกนะเนี่ย สวัสดีค่ะ ดมยาก่อน พอดีว่ามีคำถามนะคะ มีคำถามจาก FC เพิ่นพิมพ์คอมเมนต์มาถาม จากคุณอะไรจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ อยู่ที่หน้าปกนะคะ ขอบคุณมาก ที่ถามมา นางมาถามว่า พี่คะ ถ้าเปิด SP แล้วสามารถไปทำงานต่างประเทศได้ไหมคะ SP หมายถึงอะไร SP หมายถึงธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจส่วนรายย่อยส่วนบุคคลในประเทศสโลวีเนียนะคะ ก็คือจะเป็นแบบมีลูกจ้างหรือไม่มีลูกจ้างก็ได้ แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะยังไง ก็จะมาตอบคำถาม คำถามถามว่า เปิด SP แล้วไปทำงานต่างประเทศได้ไหม จะตอบเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจะตอบทั่วๆไป ทั่วๆไปแล้วกฎหมายของ SP ว่ายังไงนะคะ แล้วก็จะตอบในส่วนของอันแรกก็คือ ส่วน จะตอบรวมๆ เพราะว่าแล้วจะไปตอบส่วนย่อยของคนที่ถามเข้ามา เพราะว่าค่อยส่องซอดว่าเธอหมายถึงเธอจะไปทำอะไรนะ ฉันรู้นะจ๊ะ ฉันน่ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อาจจะบานมั่งและหุบมั่ง วันนี้นอนเว้นเบิดมื้อ ก็หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก และต้องการไปทำงานในต่างประเทศ ที่อยู่ในเขตเชงเก้น คำตอบก็คือสามารถทำได้นะคะ อันนี้คือตอบทั่วๆไปนะ ยังไม่เจาะลึกนะ แต่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและขั้นตอนบางประการขึ้นอยู่กับประเภทของงานและประเทศที่คุณจะไปนะคะ ขึ้นอยู่กับธุรกิจที่คุณเปิดนะคะ ว่าธุรกิจเกี่ยวนั้นเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ ข้อที่ 2 การเปิด SP คือสัญชาติ ถ้าคุณเป็นพลเมืองที่ถือสัญชาติ หากคุณเป็นพลเมืองของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป หรือว่าเป็นคนสโลวีเนียเอง ก็คือสามารถไปทำงานได้เลย โดยไม่ต้องขอใบอนุญาต หรือว่าขอวีซ่าทำงานนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนพลเมืองของนอกสหภาพยุโรปพูดง่ายๆก็คือเราเป็นคนไทย จะต้องขอใบอนุญาตที่เหมาะสมและประเภทกิจกรรม หากคุณต้องการให้บริการด้วยตนเองหรือขยายธุรกิจของคุณไปยังประเทศอื่น คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายในท้องถิ่นนั้น หมายความว่ายังไงการให้บริการด้วยตนเองหรือขยายธุรกิจ ก็คือ เปิดบริษัทที่นี่แล้วอ่ะเปิดบริษัทรายย่อยที่สโลวีเนีย จดทะเบียนว่าเป็นนางสาวนี่ SP จะนางสาวนี่ SP แล้วจะไปเปิดสาขาที่นู่น ก็สามารถไปติดต่อขอลงทะเบียนใหม่เพื่อจะเปิดกิจการนะคะ การขอจดใบอนุญาตและขออนุมัติพิเศษขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรม ก็คือขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกิจของการงานที่เราเปิดบริษัทนะคะ กิจการที่เราทำ 3. การทำงานในฐานะผู้ประกอบการอิสระ หรือว่าฟรีแลนซ์ในหลายประเทศเชงเก้นอนุญาตให้ทำงานในฐานะผู้ประกอบอาชีพอิสระได้ แต่คุณอาจต้องแสดงแผนธุรกิจนะคะ และหลักฐานทางการเงิน การขอใบอนุญาตพำนัก และการทำงานในฐานะผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ในกระบวนการที่พบได้ทั่วไป 4. การทำงานระยะสั้น การทำงานระยะสั้น หากเป็นงานชั่วคราวไม่เกิน 90 วัน ในหลายกรณีคุณสามารถ ใช้วีซ่าเชงเก้นหากจำเป็นหรือทำงานได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตเพิ่มเติม หากคุณเป็นพลเมืองของ EU หรือ EEA ก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษ คือคุณเป็นคนสโลวีเนีย หรือในกลุ่มประเทศเชงเก้นในยุโรป หรือคุณเป็นจากคน จากกลุ่มสหภาพเศรษฐกิจพิเศษก็คือ สวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างนี้ก็คือไปได้เลยนะคะ ในการระยะสั้น 90 วัน แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นเกี่ยวกับภาษีและประกันใน และเงินสมทบในประเทศนั้นๆ แล้ว สำหรับกรณีที่เราเป็นคนไทย อันนี้เราจะพูดถึงคนไทยเนาะเราไม่พูดถึงคนอื่นละสัญชาติไทยเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นพลเมืองนอกสหภาพ EU การขอใบอนุญาตที่เหมาะสมคืออะไร หากคุณเป็นพลเมือง non EU citizen และต้องการทำงานในประเทศที่อยู่ในเชงเก้น คุณจะต้องขอใบอนุญาตที่เหมาะสมโดยประเภทใบอนุญาตจะขึ้นอยู่กับประเภทของงานที่คุณต้องการและทำประเทศเป้าหมาย และประเทศเป้าหมายต่อไปนี้คือขั้นตอนและตัวอย่างใบอนุญาตจะมีตัวอย่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ คนไทยจะไปทำงานและขอใบอนุญาต ให้ขึ้นอยู่กับประเภทของงานที่คุณจะต้องการทำและ ประเทศเป้าหมาย เราจะยกตัวอย่างมาให้ ใบอนุญาตทำงาน Work Permit สำหรับการจ้างงาน หากคุณมีนายจ้างในประเทศเป้าหมาย คุณจะต้องได้รับใบอนุญาตทำงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายจ้างของคุณอาจต้องดำเนินการยื่นคำร้องแทนคุณ เอกสารที่จำเป็นสัญญาจ้างหนังสือเดินทางใบรับรองประวัติอาชญากรรมใบรับรองคุณวุฒิหรือประสบการณ์ก็คือ กระดาษเอกสารส่วนตัวสำคัญนะคะ แล้วก็ ใบอนุญาตพำนักและทำงานในฐานะผู้ประกอบอาชีพอิสระ Self Employee Permit สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจหรือทำงานในฐานะฟรีแลนซ์ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณมีเงินทุนเพียงพอสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ ธุรกิจของคุณมีศักยภาพในการสร้างรายได้หรือสร้างประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศนั้น หากคุณมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือ ก็คือตัวอย่างที่อนุญาตให้ทำฟรีแลนซ์ก็คือ เยอรมนีนะคะฟรีแลนซ์วีซ่าเนเธอร์แลนด์ Self Employee Resident Permit นะคะยกตัวอย่างมาให้ดู2ประเทศ แล้วก็3วีซ่าระยะยาว Long Term Work Visa คุณสามารถทำงานระยะยาวหากคุณต้องสมัครวีซ่างานทำงานประเภทนี้ ซึ่งจะครอบคลุมการพำนักระยะยาวและการทำงานในประเทศนั้นๆ ประเทศที่มีวีซ่าประเภทนี้คือฝรั่งเศสอิตาลีและสเปนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ 4 เคยพูดไปแล้ววีซ่าสำหรับแรงงานที่มีทักษะสูงก็คือ EU Blue Card นะคะ อันนี้ข้ามไปก่อน แล้วก็จะมีอีกวีซ่าประเภทหนึ่งก็คือ Startup Visa สำหรับผู้ที่ต้องการเปิดธุรกิจ Startup เช่นเนเธอร์แลนด์หรือฟินแลนด์ Intra Company Transfer Visa สำหรับพนักงานที่ย้ายภายในองค์กรข้ามประเทศ อันนี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ แต่ ก็คือใดๆให้ไปค้นหาข้อมูลจากประเทศเป้าหมายนะคะ หรือว่านายจ้างในที่ที่จะไปนะคะ ทีนี้ ฉันจะมาตอบคำถามของนางคนนี้ที่มาถามฉันนะ เพราะว่าฉันส่องซอดเลยเธอถามฉันว่า พี่คะ เปิด SP แล้วไปทำงานต่างประเทศได้ไหมคะ ฉันเดาได้เลย เธออยู่สโลวีเนีย เธอเป็นหมอนวดใช่ไหม แล้วจะเปิดธุรกิจ เปิด SP เป็นของตัวเอง เสียภาษีเอง แล้วอยากไปเฮ็ดงานประเทศอื่นแม่นบ่ แล้วจะไปได้ยังไงใช่ไหม ฉันจะมาตอบให้ เอาเจาะตรงประเด็นเลยเนาะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนล่ะ ตรงประเด็น เดี๋ยวนะ ข้อมูลหามาแล้ว ก็คือ มันเป็นการยืมตัวพนักงานนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังรายละเอียด ก็คือจะไปในฐานะการยืมตัวหรือการรับเหมานะคะ อันนี้มาตอบคำถามที่ FC ถามเข้ามาว่าพี่คะ หนูเปิด SP แล้วไปทำงานต่างประเทศได้ไหมคะ เมื่อกี้พูดมาน้ำทั้งหมด จริงๆไม่ใช่จุดประสงค์ของเขาหรอก เพราะว่าข่อยรู้ว่าหมายถึงหยัง คนที่ถามน่ะ เธอเป็นหมอนวดอยู่ในสโลวีเนีย แล้วต้องการที่จะไปทำงานประเทศอื่น ก็เลยเปิด SP ก็เลยมาถามฉันว่าสามารถทำได้ไหม คำตอบคือทำได้ก็คือเป็นผู้รับเหมานะคะ ก็คือเป็นผู้รับเหมา จะต้องมีนายจ้าง ประเทศปลายทางน่ะรองรับ ถ้าประเทศนั้นเปิดให้รับแรงงานนะคะ ให้รับพนักงานหรือการจ้างเหมาก็คือเอาบริษัท2บริษัททำคอนแทคกันนะคะ เดี๋ยวนะ หากไปเป็นการรับเหมาเป็นพนักงานหมายถึงการยืมตัว คุณต้องการไปทำงานในประเทศเชงเก้นในฐานะพนักงานรับเหมา contractor หรือพนักงานยืมตัวนะคะ มีข้อกำหนดที่คุณต้องปฏิบัติตาม ซึ่งแตกต่างจากการเปิดธุรกิจส่วนตัวโดยสิ้นเชิง ซึ่งสิ่งสำคัญคือ ต้องมีนายจ้างในประเทศปลายทางรองรับ หรือมีบริษัทต้นทางในประเทศของคุณจัดเรื่องขึ้น บริษัทต้นทางก็คือ SP ของเราเองนะคะ ก็คือทางบริษัทปลายทางจะต้องทำเอกสารสัญญาต่อบริษัทกับเราเวลาจ่ายเงินเดือนก็คือจ่ายเข้าสโลวีเนีย เรารับเงินเราก็จะเป็นฐานะของพนักงานสโลวีเนียนะคะ เขาก็จะเสียภาษี เราก็จะเสียภาษีสองฝั่งนะคะ การทำงานในลักษณะนี้หมายถึงคุณมีนายจ้างในประเทศต้นทางก็คือสโลวีเนีย บริษัทในประเทศของคุณเอง และบริษัทนั้นส่งคุณไปทำงานให้กับบริษัทปลายทางในประเทศเขตเชงเก้นเป็นการชั่วคราว นายจ้างต้นทางต้องจัดทำสัญญายืมตัวระหว่างบริษัทต้นทางและบริษัทปลายทางนะคะ คุณจะยังคงได้รับเงินเดือนจากนายจ้างต้นทาง แต่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานของประเทศปลายทาง เช่น ชั่วโมงการทำงานและสิทธิประโยชน์ นายจ้างต้นทางอาจจะต้องขอใบอนุญาตพิเศษจากหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองในประเทศปลายทาง อันนี้ก็ไปศึกษาเอานะคะว่าจะไปทำที่ประเทศไหน ในการทำงานในฐานะพนักงานรับเหมา หากคุณทำงานในฐานะพนักงานรับเหมา คุณจะต้องมีนายจ้างหรือผู้ว่าจ้างในประเทศปลายทาง อันนี้พูดแล้ว นายจ้างในประเทศปลายทางต้องช่วยคุณสมัครใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit ในประเทศปลายทาง อาจจะต้องแสดงหลักฐานว่าการจ้างคุณนั้นมีความจำเป็น เนื่องจากไม่มีแรงงานในท้องถิ่นสามารถทำงานดังกล่าวได้ คุณต้องลงนามในสัญญาจ้างกับนายจ้างปลายทางอีกรอบนะคะ ขั้นตอนสำคัญ คุณต้องขอวีซ่าทำงาน Work Visa สำหรับการพำนักระยะยาวในประเทศปลายทางก็คือมีตัวอย่าง คนที่เข้ามาจากบริษัทโครเอเชียนะคะ เขาทำ contract กับโรงแรมที่สโลวีเนีย เขาก็ถือวีซ่า2ใบ แต่รับเงินจากโครเอเชียนะคะ ก็คือบริษัทต่อบริษัทจะส่งเงินเข้าหากันเอง แล้วเรารับจากฝั่งบริษัทต้นทางนะคะนายจ้างปลายทางหรือบริษัทต้นทางในกรณียืมตัวต้องสนับสนุนเอกสาร หนังสือรับรองการทำงาน หลักฐานเกี่ยวกับที่พักในประเทศปลายทาง ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานในประเทศปลายทาง บางประเทศมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับค่าจ้างขั้นต่ำ ชั่วโมงการทำงาน และสิทธิประโยชน์ เช่น ประกันสุขภาพ และการลาพักร้อนที่คุณต้องได้รับ ก็ประมาณนี้เคลียร์นะคะ ก็คือไปได้ แต่ต้องมีบริษัทรองรับและทำหนังสือให้ถูกต้องนะคะ ก็คือบริษัทที่ปลายทางต้องพร้อมเซ็นสัญญากับบริษัทของเรา มาพูดวันนี้ไม่ใช่ในฐานะที่แบบว่าอยากเขาเรียกอะไรเนาะก็เข้าใจทั้งสองฝั่งเนาะมาทำงานคนมาทำงานที่นี่ มีคนเอามาถ้าหมดสัญญาต่อกันก็โอเคเนาะอันนี้พูดเป็นกลางๆอย่าเอาทัวร์มาลงฉันนะว่าชี้โพรงให้กระรอกไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกค่ะแต่ในเมื่อมีคำถามมาก็ต้องตอบนะคะว่าสามารถทำได้หรือไม่ทำได้และมีขั้นตอนยังไงอย่ามาโกรธฉันนะพูดไปตามเหตุผลและความจริงก็ถ้าใครจะไปไหนก็ขอให้ไปแบบถูกต้องนะคะมันจะได้ไม่เป็นปัญหาภายหลังแต่ใดๆถ้าจะไปทำงานประเทศไหนขอให้หลักฐานที่ประเทศต้นทางคือพื้นฐานสถานะวีซ่าที่อยู่ธนาคารใดๆในประเทศต้นทางหมายถึงสโลวีเนียสำหรับคุณหมอที่มาทำงานที่สโลวีเนียขอให้ที่นี่มั่นคงน่ะจะดีที่สุดนะคะแล้วก็จะไปไหนค่อยไปไปก็ไปถูกต้องสามารถทำเอกสารได้ถ้านายจ้างประเทศปลายทางรับรองให้นะคะรับรองคือการทำเอกสารเซ็นสัญญาอะไรถูกต้องไม่ใช่ว่าเซ็นแล้วเก็บไว้เฉยๆเด้เซ็นแล้วต้องยื่นต้องได้วีซ่าออกมาพร้อมนั่นหมายถึงทำได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะที่เข้ามาฟังอาจพูดสลับไปสลับมานะคะก็ปรับปรุงอยู่พยายามปรับปรุงให้มากที่สุดแต่การคุยคนเดียวแล้วมันไม่มีคนโต้ตอบก็เนาะลำบากนะจ๊ะก็เหมือนเดิมค่ะมีคำถามอะไรก็เม้นเข้ามานะคะก็จะไปหาคำตอบมาให้นะคะ ก็วันนี้ขอจบเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับดูรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย